ที่บริเวณสนามหญ้าลานชุมชนคลองสวนหมากที่บ้านห้างรอห้าตำบล nakhonchum อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรี nakhonchum ในฐานะประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบล nakhonchum เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายชุมชนคลองสวนหมาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีเยาวชนและประชาชนชาวชุมชนคลองสวนหมากเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก นายสุทัศน์แหงมงาม ประธานคณะกรรมการชุมชนคลองสวนหมาก เปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมดังกล่าวกับ ที พี News ว่าการปลูกฝังให้เกิดพฤติกรรมการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวชุมชน เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่พึงประสงค์ คือสุขบัญญัติข้อที่ แปด ว่าด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี การส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้กับสมาชิกในครอบครัวและชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยเฉพาะการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ในประเทศไทยทุกจังหวัด และในจังหวัดกำแพงเพชรก็พบผู้ป่วยแล้วเช่นกัน เพื่อป้องกันโรคควรรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วันวันละ สามสิบ นาที และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะผัก ผลไม้ ดื่มน้ำสะอาด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ล้างมือบ่อยๆทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร ให้นึกถึงกินร้อนช้อนกลางล้างมือ ก็จะช่วยให้ให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไร้โรคภัยมีอายุที่ยืนยาวต่อไปค่ะ